ทุกคนวันนี้ผมจะมาอัดคลิปเดทเรียว เอ๊ะเดทลาง เออนั่นแหละ แล้วครั้งก่อนผมมากับเพื่อน แตกตั้งแต่10,000ครับ วันนี้ผมเลยมากับแขกรับเชิญพิเศษ นี่ครับ พี่ผมเอง แล้ว เย้ แล้วผมจะไปอัดเดทเรียวเลยไปเข้าตัดไปตอนเข้าเกมเลยแล้วกัน ทุกคนตอนนี้ผมก็มาถึงหน้าไอ้นี่แล้ว ตอนนี้ผมก็มาถึงหน้าไอ้นี่แล้ว ก็ใครจะขายทองครับ
มาพี่ขายเองเอาเหมือนเดิมเอาเหมือนเดิมบิ๊กสายผจญภัยพี่สายเงิน
โอเคตามนั้น เผื่อทุกคนยังไม่รู้ชื่อจริงผมชื่อนาวา ส่วนชื่อเล่นผมชื่อบิ๊กนะ ที่ผมตั้งชื่อว่านาวาเพราะเพื่อนที่โรงเรียนชอบเรียกนาวากัน ผมก็เลยตั้งชื่อนาวาไปเลย โอเค ทุกคนเดี๋ยวผมตัดไปตอน เจออะไรสักอย่าง
แล้วก็อยู่กันมาที่นี่ครับเป็นชุมชนเข้ามา
ตอนนี้ก็ มันเป็นคืนฟ้าผ่าอยู่นะ
เปลี่ยนชื่อ
ผมออกไปผมมีหวังโดนกลางหัวแน่
บ้านที่อยู่ในวงล้อม
งั้น เดี๋ยว
นั่นเอง
เราต้อง
ครับมีคนอาศัยอยู่ราว 3,000 กว่าครัวเรือนครับชาวบ้านเนี่ยก็จะทำพวกสวนผลไม้ของการ
เดี๋ยวออกเดินทางตอน หายฟ้าผ่ากันนะครับ ทุกคนเช้าแล้ว
ธรรมชาติแล้วก็อากาศที่บริสุทธิ์
ก็จะออกเดินทางไปแล้ว
อากาศดีที่สุดในไทยครับมีความเงียบสงบได้สัมผัสวิถีชุมชน
พี่จอยเอา เข้าไป
เฮ้ย
ในพื้นที่
ต้อง
ธรรมชาติสนิทนะครับหมู่บ้านเนี่ยก็เคยได้รับ
บิ๊กอะ
ทำไมอ่ะ
รางวัลนะครับของ Thailand Tourism Award นะครับ
จะเอามาปิดทาง
ตัวที
ประเภทเมืองและชุมชนซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าผมมาที่นี่เป็น
แล้วมันต้องใช้สามอันบี
ทุกคนผมเจอบ้านแล้ว
อันนี้มันมีนานยังอ่ะไม่เคยเห็น
พี่ลงนะ
ลงเลย
อ๋อมันมีสะพานแขวน
เฮ้ย พี่จอย
อัน
เอียงซ้าย เอียงซ้าย อย่าไปเดินตรงๆมันเดินออกมาได้
อันนี้ผมไม่เคยเห็น
เอาเอียงซ้ายไปทางนี้
ก็ไม่ได้มานาน
เอียงมาทางวิก
ก็อาจจะมี
เออ มาลุมตีกัน
บิ๊กนั่นเอียงขวา
ขอบคุณฝั่งไหนฝั่งนั้น
เอาไม่รู้อะ
นั่นขวา
นะข้างล่างเต็มไปหมด บางคนอาจจะอยากขึ้นสะพานแขวน
ตีกันเรียบร้อยนะ
ตายยัง
ไม่ครับเราอยากลงน้ำครับ
ไปรอ
เราชอบความ
จอยระวังนะมันยังไม่ตายเปล่าวะ
เอา
เปียกปอน
อ๋อตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
มันเก็บไม่ได้หรอ
นี่คือสะพานแขวนนะที่ผมนี้นะ
เก็บอะไร
เชือก
นี่ไงลานลงน้ำ
เออว่ะเก็บไม่ได้ งั้นก็ลากไปดิ
น้ำใสปิ๊ง กินของแก้ม
เนี่ยลากไป
เก็บไม่มันมาหยุด
เก็บอ่ะ มันเก็บไหมอ่ะเก็บได้อะ
ไม่แต่ถ้าเป็นก่อนอันนี้มันจะเก็บเข้า
แป๊บ
คนอาจจะไม่อยากเปียกแต่อยาก
ไม่ใช่ เก็บเข้าตัวที่ไม่ใช่เก็บใส่กระเป๋าอ่ะ
หรอ
อุ้ยมีปลาด้วย
อ๋อ มันเก็บเข้าตัว เออ แต่ตอนนี้ไม่เก็บใส่กระเป๋าแล้ว
นั่นแหละ
เขาจะแก้
ดูความสวยงาม
เอาขยะใส่ไว้ตรงนี้
เอาเข้าเชื้อเพลิงเลยปะ
อะไรเขาเชื้อเพลิง
เชือกอะ
เชือก
ทุกคนเหล่านี้
เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน
ไม่เคยมาคีรี
อ๋อมืดแล้ว
เดี๋ยวเข้าตอนกลางคืน
วงจะไม่รู้ว่า
มืดแล้วมืดแล้ว
คุณจะต้องลงมาเหยียบน้ำนะครับ
มืดแล้วทุกคน โอ้ คืนพี่หมาป่าบ้าโปรตีนซะด้วย
คุณจะเรียกได้ว่ามาถึงแล้วอย่างแท้จริง
ไปเลยนะ
ใช่หรอ
เออ คืนพี่หมาป่าบ้าโปรตีน
ไอ้หนู
รู้ได้ไงอ่ะ
พับขากางเกงเลยลูก
พระจันทร์เต็มดวง แล้วฟ้าไม่ผ่า
มันถ่ายได้สองฝั่งนะรูปก็คือถ่ายไปฝั่งโน้นที่จะมีสะพานอยู่
ที่เจอบ้านอยากแวะอะ
กับอย่างนี้ฮะ
แวะดีไหมอ่ะ
ถ่ายไปฝั่งนี้จะมีภูเขาครับ
ไม่เอามันโอ้มันโอ้มันเป็นสะพานด้วยเหร้อ
โอ ยโอ้ยได้ยินเสียงหมาหอน
ล็อกกันว่า
โอเคทุกคนผมตัดไป
ไหน
ตอนเช้าเลยกัน
ตอนไปใช่ไหม
ตอนนี้มันน่าเบื่อ
ค่ะ
เนี่ย
พี่ชายเอาออกมากันเอา
ไม่เชื่อเหรอ
ทุกคนผมเจอยูนิคอร์น
challenge เหรอ
เดี๋ยวดูนะ เนี่ยยูนิคอร์น
ขึ้นไปยืนตรงนี้
ของแท้ ผมจะเอาไปขายและแบ่งกับพี่นะ
สองสามถ่ายรูป
พี่จอยเอาไปขาย ยูนิคอร์นขายที่โพ
ฮะ
ยูนิคอร์นขายที่โพ
โอ้
โพช็อปโพช็อปตรงนี้
หน้าตาดีนะถ่ายรูปก็ยังไงก็ดูดีนะ
โพช็อปโพช็อป
บอลท่านี้ดิบอล
ขายเลย
แล้วแบ่งเงินกันยังไง
คนละฝั่งกัน
พี่จอยก็เก็บแล้ว
พี่เก็บนะ
ผม
พี่จอยก็ซื้อให้บิ๊ก 75
ไปด้านบน ไปอยู่บนสะพานแขวน
เอาวะ เฮ้ย250
ชีวิตของพวกเขา
เลย
เฮ้
250หาร 2
ก็ปีที่แล้วแค่ 75ไม่ใช่เหรอ
เฮ้
พ่อ250หาร2อ่ะก็ 150
เอาเริ่มใหม่
125
125 ต้องซื้อบิ๊ก125
วิดีโอ
เฮ้ยจอยท่านี้
เข้า gun shop ก่อนเลย
ไปแล้วว่าจะเดิน
LOVE
เข้าโพไอ้เข้าไอ้นี่ก่อนเลย
เฮ้ยเราหน้ามีกล้องอย่างเงี้ยนะกล้องเล็กๆกันนะ
เฮ้ยออกไป
จอย
ไม่บิ๊กจะขายก่อนนะ
จอยซื้อกล้องเล็กๆเนี่ยที่จะถ่าย เนี่ย
กำลังเก็บเงินซื้ออยู่
คือตอนแรกเห็นอย่างเงี้ย
รอ
ทุกคนจะต้องคิดว่าใช่ไหม
ก็ เดี๋ยวผมจะ
แต่พอมายืนจริงๆอ่ะ
แบ่งเงินกันแล้วก็
อากาศมันแบบ
ไป
ไปซื้อปืนไรเฟิล
ออกไป
คือลมมันเย็นตลอดเวลา
เดี๋ยวผมก็จะไปซื้อปืนไรเฟิลนะครับ ทุกคนตอนนี้ผมกับพี่ก็ได้ปืนไรเฟิลมาครบละกระบอกแล้ว
น้ำแรง
ซื้อกระสุนเลย
มา ไปยัง
เดี๋ยวผมต้องซื้ออีก เพราะว่าผมเหลือตังค์อยู่65 เฮ้ยหนูไปซื้ออะไรวะพี่จอยเหลือตังค์ไว้ก่อนนะ
ปิด
เหลือตังค์ไว้สักนิดนึงก่อน
ถ้าใครอยากกินอะไรเล่นๆกินอาหาร
เอาไปทำไม
เดี๋ยวต้องไปดูในร้านค้าปกติก่อน
ก็ไม่ต้องกลัวนะครับสบายใจได้มีที่ตลอด
ร้านค้าเฮ้ยพี่จอย
ทานสด
พี่จอย
เร
กันกระสุน
เอากี่แผ่นนะแผ่นเดียวเนาะ
2 แผ่นก็ได้3 แผ่นก็ได้มา
แผ่นเดียวก็พอแล้วนะ
เดี๋ยวบิ๊กช่วยซื้อ2 แผ่นก็ได้
แผ่นเดียวก็พอแล้วนะจริงๆอ่ะ
ไม่ต้องไปคาเฟ่
เดี๋ยวเปลี่ยนจากไอแผ่นนั้นเป็นแผ่นกันกระสุนเลย พี่จอยช่วยซื้อแผ่นหนึ่งดิบิ๊กซื้ออีกแผ่นหนึ่งแล้ว
ไม่แผ่นเดียวก็พอแล้ว
พี่จอยเป็นผู้พัฒนา
พี่ซื้อไปแล้วแผ่นหนึ่งบิ๊กซื้อแผ่นหนึ่งพอจบ
ร้านสวย
อร่อยมาก
ก็จบก็ได้จบ
เขามีแมวให้ด้วยอ่ะเห็นมี
จริงๆมันใช้แผ่นเดียวพอ
เออไงซื้อทำไมล่ะ
เหมือนที่เชฟเคยทำ เดี๋ยวผมก็ซื้อกระสุนให้หมดเลย
พรุ่งนี้สอบไหมเนี่ย
เดี๋ยวผมก็ซื้อกระสุนให้หมดเลยนะครับ
อันนี้พนักงานเหรอ
โอเคซื้อกระสุนหมดแล้ว
ไม่พอใจเลยอ่ะ
ตอนนี้มีให้เลือกว่าจะออกเดินทางตอนกลางคืนจบแล้ว
สะบัด
หรือว่าจะออกเดินทางตอนนี้
นี่มีให้มีแมวส้มด้วยเมื่อกี้
พี่จอย จะออกเดินทางตอนกลางคืนจบแล้วหรือว่าออกเดินทางตอนนี้
มาแล้วมาอีกตัวแล้ว
ตอนกลางคืนจบแล้วคืออะไร
ก็คือตอนเช้าของอีกวัน
อ๋อ ก็รอเลยฟาร์มพวกอะไรพวกเนี้ย
เดี๋ยวผมรอกลางคืนของอีกวันเอ้ยผมรอเช้าของอีกวันหนึ่งแล้วกันโอเค ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะทุกคนผมจะออกเดินทางแล้วพี่จอยใครขับ
ช่วงน้ำเยอะด้วยนะตรงเนี้ยเหมือนมันจะขึ้นสูงอยู่เหมือนกันนะแต่ไม่แน่ใจว่าเขาทำถนนใหม่หรือเปล่า
ใครขับ เอาโล่มาดิ
น้ำท่วมไม่ถึงอ่ะ
เก้าอี้มัน
มาเดี๋ยวตั้งให้
เฮ้ยหยุดหยุดออกไปดิ
ไม่ต้องไปตั้งฝั่งนั้นดิ
ให้ตั้งมาไหน
แรงนะเนี่ย
ตั้งหลังคนขับ
แรง
เออ กดเชื่อม
ดันแบบ
เออ แล้วก็วาง โล่ทะลุมิติ
เรียบร้อยครับใครอยากปิกนิกนะครับใครอยากเล่นน้ำครับใครอยากชิวๆครับมานอนแช่ให้ร่างกาย
วาง เออ
ตรงนี้นะครับ
สวย
แล้วอีกอันหนึ่งอะ
ชื่อว่านานหินท่าหา
อีกอันหนึ่งก็
บรรยากาศดีครับชาวบ้านเยอะแยะนะครับมีไอติม
ไม่ได้เก็บมา
พี่เก็บทำไมไม่เอาไป
ขายมีเค้กให้กิน very good
ขาย
เออ ลืมตัวที
โอเคครับเดี๋ยวเราจะกลับไป
ไม่อีกอันหนึ่งที่บิ๊กซื้อมาที่เก็บมาให้เอาไปทำอะไร
คืนจักรยานก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปตรงกลุ่มมันเป็นแบบชุมชนที่เขา
เอาไป
ผ้าย้อมสี
ปิดข้างๆ
สินค้าที่นี่ที่เราสามารถที่จะแบบ
ที่เราบอก
ข้าง
ซื้อได้นะจริงๆเขาเหมือนเขาทำของใหม่นะ
เออข้างๆข้างไหนก็ได้ปิดปิดเถอะ
เลยทำให้
ข้างหรือหลัง
ข้างหน้าข้างข้าง
เฮ้ยสโมสรเลสเตอร์เขาทำ
ข้างข้างไหน
ข้างไหนก็ได้ ข้างขวา ข้างซ้ายข้าง
บิ๊กเขาทำเสื้อให้สโมสรเลสเตอร์ด้วย ปั่นจักรยานไป10 กว่านาที
มันก็ไม่มีอะไรหรอกทุกคน
กลับมาแล้วนะฮะ
ก็เดี๋ยวอีกแป๊บนึง
เจอสุรห้องฮะ
สุดละห้อง
สุรห้อง
เดี๋ยวอีกแป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยวผม
บิ๊กเขามีจุดๆเหมือนในขาวเลย
กลับมา
8 เดือน
ทุกคนผมจะออกเดินทางนะ
เขาก็มากินหญ้ากันครับ
หยุดได้ไหม
เพื่อ
ดูบรรยากาศเลยครับทุกคน
โอ้
เมฆท้องฟ้า
เข้ามาก่อนมา
น้ำท่าเรือ
ไม่ใช่ข้างนั้นข้างตรงหน้าต่าง
ดีไปหมดเลยอะ ส่วนฝั่งนี้เขาเดินอะไรของเขาไปก็ไม่รู้นะฮะ
หน้าต่างเหรอ
เออ ตรงนั้นจะช่วยอะไร
เบียดกันเต็มไปหมด
อยู่ในห้องคนขับ ขึ้นหน่อย ขึ้นหน่อย
มันไม่
เนี่ย
เขาตั้งใจมาหาเนี่ยเขามาอยู่ใกล้ๆ
คือสิ่งที่แกอยากไป
ได้ไหม
เออ ปิดเชื่อม
สิ่งที่ไม่เคยไป
ตอนแรกผมคิดว่าแบบเขาทำเป็นกินหญ้ากินหญ้าเขาขยับเข้ามาเรื่อยๆสุดท้ายก็คือมาถึงตัวบกเลยนะครับ
เออขึ้นมา
เขาบอกว่า
นี่ที่นั่
เป็นภาคใต้ที่ไม่เหมือนภาคใต้
งของเพื่อน ไอ้ที่นั่งของพี่ผม
เป็นภาคใต้ที่เหมือนภาคเหนือ
โอ้ยนายนี่ เลียด้วยใครเลี้ยง
เดี๋ย
หน้าหนาวไงต้องหน้าหนาว
เหรอ
วก็ไป
ฮะ
นายเชื่อง
ต้องหน้าหนาว
ยันถึง
ใครเลี้ยงนายเนี่ย
เดี๋ยวก็ไปยันถึงบ้านที่มันดีๆเลยกัน
มีแก
มาคลิปไหม
ภูเขาที่สูงที่สุดในภาคใต้นักท่องเที่ยวนะคะสามารถไปเยี่ยมชมวิถี
ทุกคนผมลืมมาคลิป แต่ว่าผมเคลียร์หมู่บ้านเกือบหมดแล้ว
เนี่ยอย่าไปเจออย่างเงี้ย
ชีวิตของหมู่บ้านคีรีวงได้ตลอดทั้งปี
เออ
ผมเคลียร์เกือบหมดแล้ว
ไม่ใช่ตอนนี้อ่ะ
เฉพาะช่วงฤดูกาลผลไม้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงกันยายนค่ะ
นี่เหลือตัวนี้ปุ๊บปุ๊บ
วัดเจดีย์เป็นวัดที่มีชื่อ
ไม่ใช่หน้าผลไม้
เอ้ย
เสียง
ผลไม้
มันต้องตายแล้ว
ของภาคเหนือค่ะ
กรกฎา
สองนัดอะ
ผู้คนนิยมมากราบไหว้สักการะขอพรไอ้ไข่ที่เชื่อกันว่าสามารถดลบันดาลให้เป็นอย่างใจนึก
เอาตายแล้ว ทุกคนนี่เหลือตัวนี้
วัดพระธาตุวรมหาวิหารโบราณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ
โป้ง แตก
เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวเมือง
เราก็มาสำรวจก่อน
ไปนะเนี่ย
นครศรีธรรมราช โดยมีองค์พระบรมธาตุ
ของดีๆก็ sheriff กับ
เขาอยาก
เจดีย์ยอด
โบสถ์
จะคุยว่าเรา
ทองคำ
แล้วก็
ไปห่มผ้ามา
เป็นสักการะที่
gunner
แล้ว
สำคัญสำหรับผู้ใดที่มากราบสักการะพระบรมธาตุแห่งนี้นะคะถือเป็นสิริมงคลให้แก่ตนเอง
เนี่ยไปเนี่ยเราไปห่มผ้ามาแล้วก็มีอ่ะ ไม่ใช่วัดพระธาตุ
สุนอะไร
น้ำตกรูชิง
นั่นมัน
ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติเขาหลวง
กระสุนอะไรนะ
เกาะไหล
ที่มีถึง 7 ชั้นค่ะโดยชั้นที่สวยที่สุดนะคะ
เอาบิ๊กเอาบิ๊กเอามีสายแท้ง
คือชั้นหนานฝนแสนหาที่มีขนาดใหญ่และสวยงาม
ไม่ ค่อยอยากไปน้ำตกเท่าไหร่ตอน
ถนนเลียบชายทะเลของสิชลจุดเช็คอินยอดฮิตที่ผู้คนนิยมมาถ่ายรูป
ก็เหลือร้านปืนอีกร้านหนึ่ง เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พร้อมกับขับขึ้นไปบน
กระสุน
เฮ้ยปืนปืน
เขาพายดำ
เอา
ปืน
อีกทั้งยังเป็น
shotgun มาพี่ขอ shotgun
การชมวิวทะเลค่ะแหลมหินทับสมอม
ขอกระสุน shotgun ด้วยเออ
พื้นที่ลานหินที่มีรูปร่างแปลกตานะคะ
ระยะไกล shotgun ระยะไกล
สามารถ
พี่จอยกระสุนปืนเอาเปล่า
เคยพาเราไปที่ไหนอะ
ได้
ปืนพก
น้ำตกอะไร
ถ้ำเขาวังทอง
ปืนพกเอาเปล่า
ไหน
ถ้ำหินปูนผสม
ปืนพก
ไหน
แร่เหล็กเป็นห้องโถงขนาดเล็กใหญ่หลายห้องนะคะที่มีหิ่งห้อยหินย้อยเสา
น่ะกระสุนปืนพก กระสุนปืนไม่ใช่ปืน
กระสุนปืน
หินหลากหลายรูปทรงอีกหนึ่ง
เออ
unseen ไม่ควรพลาด ประตูระบายน้ำอุทกท่าประสิทธิ์จุดไฮไลท์
สาม มาเก็บมาพี่จอยอันนี้เชื้อเพลิงหมดเลยเดี๋ยวเก็บให้ก็ได้
คือปล่องไฟที่สูงของโดมสีข้าวเก่าสมัยรัชกาลที่
บ้านเราก็มี
5 ผู้คนนิยมมาถ่ายรูปและ
เอาไอ้นี่ไหมอะ
อะไร
ชมความสวยงามบริเวณ
ไฟ
ไฟอะไร
รอบๆค่ะ แหลมตะลุมพุกที่มีชื่อเสียงมาอย่าง
ไฟปุ่มไฟ
เก็บก็เก็บมาดิ
ยาวนานครั้งหนึ่งเคยถูกพายุพัดพาความเสียหายครั้งใหญ่ที่สุดใน
อันนี้ต้องนั่งเรือไม่ได้
เคทุกคนเดี๋ยวผมตัดไปตอน
ประวัติศาสตร์ปัจจุบันนะคะถือเป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจเลยค่ะ
ไกลที่สุดไม่ก็ตาย
กันเล่า
เพราะผมขี้เกียจอ่านละ
ไปได้ไหม
จบแล้ว
ความ
พี่ก็ไป
มีคุณลุงข้างในทำให้ถ้าเราไปกับเขาอะ
ทุกคนผมตาย ตอนนั้นใช่ไหมผมเล่นเหลี่ยมเว้ยแล้วมันกระโดดขึ้นมา
เราแค่เดินแบบเอาคลุมหัวไปแล้วเดินตามเขา
ได้ ก็
อย่างนี้เหนื่อยตาย
คลิปก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอโทษด้วย ผมจะหาให้ผ่านให้ได้
ทุรักทุเลไปบอก
หวังว่าคลิปนี้คงจะมีเสียง 23,622 เมตร คือ สูงสุดแล้ว
เออเขาต้องคนทำเป็นแบบ
แต่ว่าที่ผมเล่นสูงสุดก็ ประมาณ 37,000เล่นกับเพื่อน อันนี้ก็ 23,000อัดคลิปก็ถือว่ามากที่สุดในการอัดคลิป
ไม่ของพี่ไป
ใช่ครับก็
พาไปจ้ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ